สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกราฟ XRP ใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมมองโซนที่จะเป็นแนวรับนะครับ ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ เป็น High เดิมนะครับ ก่อนหน้านั้นที่จะทำ High ใหม่นะครับ ดังนั้นเมื่อทะลุไปแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็จากแนวต้านก็จะกลายเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็แนวรับในโซนนี้นะครับ ผมก็จะมอง ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น จุดที่มีการ เบรกขึ้นไปแท่งสีน้ำเงินนี่นะครับเบรกขึ้นไป ดังนั้นถ้ามันไม่ลงต่อมันก็จะลงมาถึงแค่ ประมาณปลายไส้ตรงนี้นะครับ ปลายไส้ ดังนั้น โซนที่ น่าสนใจก็คือนะครับตรงนี้ ลง 1 ขึ้น 2 ลง 3 ขึ้น 4 ลง 5 นะครับ นี่ก็จะเป็นลง 5 เมื่อลงตรงนี้แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า มันจะกลับตัว ได้สูงขนาดไหนนะครับ อาจจะยกขึ้นมา เท่าไฮเดิมนะครับ แล้วก็ ลงมาใหม่ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้ก็มองไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรา ยังได้ไฮเดิมนะครับ หรือว่าแนวต้านตรงนี้เป็น order block เล็กๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ทำบล็อกไว้ก่อน หรืออาจจะมาถึงแค่ตรงนี้แล้วก็ลงไปอีกทีนะครับ ถ้ามาถึงแค่ตรงนี้แล้วลงไปอีกทีเราก็จะมองเป็นแบบนี้นะครับ A B แล้วก็ลง C นะครับ ก็จะมาหา order block ด้านล่างนี้นะครับ ก็ถ้าแบ่งไม้เข้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดที่ ลงมา 50% แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าสักไม้หนึ่งได้นะครับ ถ้ามัน ขึ้นมานิดเดียวนะครับ ขึ้นไปมันจะขึ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เจอ แนวต้านตรงนี้นะครับ เจอ order block ตรงนี้ เป็น supply zone นะครับ ตรงนี้ 2% นะครับ 2% ไม่ทะลุนะครับ ก็จะลงต่อ ซึ่งถ้ามันลงต่อมันจะเข้ากับ pattern A B C นะครับ A B C นะครับ อาจจะลึกหน่อยประมาณนี้ นะครับ ถ้าอยู่ในโซนนี้นะครับ แล้วราคามีการกลับตัวก็จะมองว่า ยังขึ้นต่อนะครับ แต่จะขึ้นต่อได้หรือเปล่าก็ต้องดู ทิศทางของ Bitcoin นะครับ ถ้ามันขึ้นต่อนะครับ เราก็จะมองไปอีกว่า ตรงนี้ A B C นะครับ ก็จะขึ้นมาที่ ถ้า มีแรงซื้อมากๆก็จะ 261.8 ก็ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มากก็อาจจะได้แค่ 161.8 นะครับ 161.8 ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลุ้นกันใหม่นะครับ ว่าทำทรงนี้แล้วอาจจะลงแค่ นิดๆหน่อยๆย่อมาแค่ A B C เล็กๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็แบ่งไม้เข้าได้นะครับ ตัว XRP ก็เข้าที่ราคาปัจจุบันนี้ไปไม้หนึ่งนะครับ แล้วถ้ามันลงมาอีกนะครับ ก็เข้าอีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ลุ้นว่ามันจะ ขึ้นไปได้แรงขนาดไหนนะครับ ถ้า มัน sideway นะครับ sideway sideway แล้วก็ ไม่มีแรงนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะชนตรงนี้แล้วก็ลงต่อนะครับ ก็จะเป็น demand ด้านล่างนี้นะครับ อันนี้นะครับ แท่งนี้ถ้าแท่งนี้มันตกมาแรงๆนะครับ มันก็อาจจะอยู่ประมาณโซนแถวนี้นะครับ เนี่ย ก็ต้องดูเป็นวันๆไปนะครับ ว่าแต่ละวัน ทิศทางกราฟจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าตอนนี้ก็ สามารถ เข้าที่ราคานี้แล้วก็ ถ้าลุ้นมันไปต่อก็ ไฮเดิมนะครับ แล้วก็อาจจะเลยขึ้นมานะครับ หรือก็พิง แบบพุ่งขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ควบคุมความเสี่ยงกันให้ดีนะครับ แบ่งไม้เข้านะครับ แล้วก็หาจุดทำกำไรที่ เรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วนะครับ